เป็นเหมือนแซนด์วิชหรือฮอทดอกหรือ breakfast นะคะ แล้วก็มีกาแฟเนาะอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะลง โอ้โห ก็ถือว่าประทับใจเลยอะรู้สึกว่าเขาแบบ เขาเรียกว่า recovery ได้ดีอะเลียงผาแอร์ไลน์นี่แบบสุดยอดจริงๆทำให้เราประทับใจมากเลยต่อให้แบบ flight จะ delay แล้วทันทีที่เรากลับถึงไทยเราก็ไม่ลืมอีกหนึ่งภารกิจของเราค่ะ คือการรวบรวมเอกสารทั้งหมด แล้วก็ส่งฟอร์มเคลมไปยัง บริษัทที่เอ่อเป็นประกันการเดินทางของเรานะคะ อันนี้เป็นประกันการเดินทางรายปีของเรานะคะ ซึ่งเราใช้มาตลอดในระยะเวลา สาม ปี เขาก็จะส่งเป็นอีเมลฟอร์มแบบนี้กลับมาให้เรา แล้วเราก็กรอกข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ส่งกลับไป ทางบริษัทประกันเขาก็แจ้งว่าจะใช้เวลาพิจารณาประมาณ สิบห้า วันนะคะ แต่ว่าของเราก็นานจากนั้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เราก็ส่งอีเมลไปตาม ซึ่งเรารู้สึกว่าประกันเจ้านี้แบบว่าติดต่อง่ายมาก แล้วก็หน้าเว็บไซต์ก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตอบอีเมลไวชัดเจน แล้วก็เนี่ย สุดท้ายก็มีเงินเข้ามาจริง ๆนะคะ เป็นเขาก็คืนเงินมาให้ในบัญชีของเราเลย แล้วก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วก็ครั้งหน้าถ้าเรามีอะไรดีๆมาแชร์กันอีกก็อย่าลืมติดตามค่ะ